สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีพิจิก ช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวพิจิกค่ะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ดาวความรักคือดาวศุกร์และดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือดาวศุกร์นะคะจะย้ายนะคะจะย้ายมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เป็นเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะชาวพฤษภค่ะจะมีโชคนะคะ ทั้งโชคงานโชคเงินเลย คู่รักครอบครัวก็จะมีโชคเช่นกันนะคะ คู่รักครอบครัวถ้าคู่รักครอบครัวใดต้องการอยากจะมีบุตรมีน้องก็จะมีโอกาสด้วยนะคะ แล้วก็บางครอบครัวบางคู่ก็จะมีโชคจากคู่ด้วยเช่นกัน หรืออาจจะไปร่วมกันทำอะไรก็ได้ ธุรกิจใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ร่วมกันกับคู่ สิ่งใหม่ๆ ร่วมกันกับคู่ได้นะคะ ตรงนี้ สำหรับชาวโสดดาวตัวเองนะคะ ดาวประจำตัวตัวเองเนี่ยไปอยู่ ชาวโสดนะคะ ไปอยู่ในตำแหน่งอะไรเอ่ย ไปอยู่ในตำแหน่งภพ ปุตตะนะคะ ไปอยู่ในตำแหน่งภพปุตตะ คุณอาจจะได้พบเจอความรักครั้งใหม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ให้ดูดีๆด้วยนะคะ ให้ดูดีๆด้วยความรักครั้งใหม่อะนะคะอ่าให้ดูดีๆว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่านะคะ ส่วน บางท่านช่วงนี้เนื้อหอมมากๆ ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาในความรักนะคะ มีปัญหาในความรักก็ต้องระมัดระวังมากๆนะ นะคะ ระวังความรักที่มันไม่เปิดเผย ความรักที่ลับๆ หรืออาจจะมีความลับอะไรก็ได้นะคะ หรือเป็นความรักที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของ คนที่มีที่มีเจ้าเข้าเจ้าของ เข้ามานะคะ ก็ต้องระมัดระวังมากๆนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะ <coughs> ว่า ชาวพิจิกค่ะ ความรักเป็นยังไง สิบห้าวันสั้นๆ คู่รักครอบครัว นะคะ ช่วงนี้ รู้สึกว่ามีกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงกำลังจะมีโชคกำลังจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น นะคะ คู่รักครอบครัวคู่ใดก็ตามที่คาดหวัง ว่าอยากจะมีบุตรมีน้องจะมีโอกาสมีบุตรมีน้องมากๆ ต้องปฏิบัตินะคะ ไม่ใช่หวังอย่างเดียวแล้วไม่ปฏิบัตินะ นะคะ ส่วนคู่รักครอบครัวถ้าจะมีอะไรแล้วก็นะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะถ้าใครมีบุตรอ่ะมองในมุมกลับ ใครมีใครที่มีบุตรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะเป็นกังวลในเรื่องของบุตรบริวารนะคะ หรือบางครั้งบางคราวคุณอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ไหมได้นะคะอ่าการผิดใจกันกับวงศาคณาญาติอารมณ์ประมาณแบบนั้นได้ค่ะชาวพิจิก นะคะอ่าส่วนตรงนี้นะคะส่วนตรงนี้เนี่ย การลุย คุณอาจจะไม่ได้มีปัญหากับวงศาคณาญาติแต่คุณกำลังจะตัดสินใจโยกงานเปลี่ยนงานย้ายงานคุณกำลังจะรอคอยงานใหม่คุณกำลังจะมีโอกาสงานใหม่ๆนะคะการเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตก็เกิดขึ้นนะคะนำพาซึ่งโอกาสหรือคุณกับคู่ก็ได้ค่ะใช้ความพยายามอยู่ค่ะตอนนี้อยากจะสร้างธุรกิจโอกาสความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นช่วงนี้จะเด่นมากๆในเรื่องของการเงินนะคะจะเด่นมากๆถึงแม้ว่าคุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายการเงินก็ตามแต่คุณจะมีโอกาสในเรื่องของการเงิน โชคเงินนะคะชาวพิจิกการเงินมาความสำเร็จมาความเจริญรุ่งเรืองมาธุรกิจกิจการการงานร่วมกันสร้างก็ความเจริญรุ่งเรืองเช่นกันนะคะได้คู่ส่งเสริมนี่แหละนะคะได้คู่คอยกันส่งเสริมนะคะก็จะได้ความเจริญแล้วก็ชาวพิจิกช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้เดินทางพักผ่อนเที่ยวได้นะคะเดินทางไกลเดินทางต่างจังหวัดเดินทางไปไหนก็ได้เดินทางต่างถิ่นแดนไกลก็ยังได้นะคะจะมีโอกาสได้เดินทางในช่วงนี้ ส่วน เรื่อง บ้านบางท่านมีโอกาส บางท่านมีโอกาสได้ ได้ทำบ้านใหม่หรือบางท่านช่วงนี้จะมีธุรกรรมไปเกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่ที่อาศัยที่ทำกินนะคะหรือบางท่านได้ซ่อมบ้านทำบ้านใหม่ก็ได้นะคะปลูกบ้านใหม่ได้ทั้งนั้นก็ก็ต้องเร่งสร้างแหละเดี๋ยวงบประมาณจะบานปลายนะคะต้องเร่งสร้างเพราะบางท่านเห็นอยู่นะซ่อมแซมอยู่ทำบ้านอยู่นะคะ ส่วน ปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ชาวพิจิกเรามองว่าก็น่าจะเป็นปัญหาของคนใกล้ตัวไปเกี่ยวข้องกับงานหรือคุณไม่ได้มีปัญหาคุณอาจจะออกงานมาแต่คุณยังได้ผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆเข้ามาช่วยผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมนะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้นใครที่มีโครงการมีความคิดของตัวเอง อยากจะ ทำงานธุรกิจส่วนตัวงานที่ไปเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะตรงนี้มันขึ้นมาให้อยู่แล้วค่ะงานที่ไปเกี่ยวข้องกับออนไลน์หรืองานไปเกี่ยวข้องกับ เอ่ออะไรใหม่ๆนะคะการทำการค้าการติดต่อต่างถิ่นแดนไกลก็จะเด่นงานวงการงานสื่อต่างๆก็จะเด่นก็จะเด่นงานที่เราอยากจะทำใหม่ๆที่ต้อง present ตัวเองนะคะใช้ความคิดไอเดียของตัวเอง ใช้ความสามารถส่วนตัวเองก็จะสมหวังด้วยนะคะของชาวพิจิกชาวพิจิกช่วงนี้ชีพจรลงเท้าจะเดินทางนะคะมองว่าภายในครอบครัวคุณเดินทาง อ่านอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรมีแต่เรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานนะคะแล้วก็ชาวพิจิกจะมีอะไรหรอ ถ้าจะมีอะไรจริงๆก็ระมัดระวังปัญหาญาติๆในครอบครัว นะคะหรืออาจจะต้องมีการแบบว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับภายในครอบครัว นะคะตรงนี้ หรือ ไอ้เรื่องของธุรกรรมบ้านน่ะบอกไปแล้วหรือแม้แต่กระทั่งว่า ระวังญาติในครอบครัว สุขภาพร่างกาย นะคะชาวพิจิก ชาวพิจิกช่วงนี้ขับขี่ยวดยานพาหนะอ่า อาจจะมีเรื่องของอะไร ปัญหาบ้างซ่อมรถบ้างหรือการอยากจะตัดสินใจเอารถใหม่ได้ไหมได้นะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาในความรักค่ะ ระวังปัญหาเกิด นะคะระวังระวังมากๆในเรื่องของการมีอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์มีอะไรลับหลังมีอะไรลับลมคมใน นะคะตรงนี้ระวังเกิด หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณไปรับรู้อะไรมาว่าเขามีอะไรปกปิดปิดบังคุณก็ได้เขาอาจจะไปติดพันหรือไปพัวพันใครก็ได้หรือเขาอาจจะไปติดพันยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเขาเป็นโสดไม่เป็นไรเขาอาจจะไปติดพันคนที่เขามีเจ้าของอย่างเงี้ยปัญหามันก็เกิดเรื่องละ นะคะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังมากๆและในบางเคสก็อาจจะหมายถึงการจบความสัมพันธ์ เพราะความลับไม่มีในโลกนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องปกปิดปิดบังความลับไม่มีในโลกมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะมีการไปพัวพันกับคนอื่นหรือมีคนอื่นเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์ นะคะบางท่านก็พยายามบางท่านรู้มาก่อนหน้านี้นะคะทะเลาะกัน พยายามแล้ว เผื่อว่าเฮ้ยเขาจะดีขึ้นบ้าง เผื่อว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงบ้างแต่เปล่าค่ะนะคะมันเหนื่อยมันเหนื่อยแล้วก็ในบางเคสอาจจะต้องตัดสินใจว่าอืม เขาไม่มีความพยายามเลยเราต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวหรอแล้วมันเหนื่อยนะเราคาดหวังเราพยายามมาแล้วเนี่ยตอนนี้อาจจะตัดสินใจก็ได้ว่า มันสายไปแล้วอะนะคะมันผิดหวังมากๆไปแล้วนะคะก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงบางท่านเลิกลากันแบบปุบปับฉับพลันด้วยนะคะ มาดูเขาคนนั้นของชาวพิจิก เป็นยังไงบ้าง เรื่องราวความรักอาจจะสลับตำแหน่งกันได้นะคะระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำแล้วการทำนายไพ่ยิปซีไม่ใช่ทำนายดวงชะตาของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะไม่ตรงกับบางบางท่านไปเลยก็ได้นะคะอาจจะไม่ตรงอ่ะทีนี้มาดูกันค่ะ ฝั่งเขามีลับลมคมในคุณค่ะ การที่เขามีลับลมคมในกับคุณเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าระหว่างเขากับคุณเขารู้สึกได้ว่าเขาก็มีสิทธิ์มีโอกาสมีทางเลือกใหม่ หรือ ปัญหาตรงนี้อาจจะเป็นตัวเขาเองที่เขารู้สึกว่าใจของเขาไม่เหมือนเดิมนะคะมันก็เป็นอะไรที่มันมีปกปิดปิดบังมีทางเลือกที่ชัดเจนนะคะหรือเขาคิดว่าระหว่างเขากับคุณเนี่ย ไม่สามารถกลับมาเป็นแบบเหมือนเดิมได้แล้วอะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้มานั่งโฟกัสความรักแบบโอ้โหต้องมานั่งทนพยายามกันมากเกินไปไม่เหมือนเดิมก็ต้องพยายามเขาไม่พยายามเขาสู้จัดการเขาสู้มีทางใหม่ดีกว่าอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะเรามองว่าคนของคุณเนี่ยเป็นเป็นสไตล์แบบว่า ถ้ารักมันมีปัญหามาก ทางเลือกใหม่ง่ายกว่าต้องมานั่งเคลียร์ นะคะความรักของคุณเป็นแบบนี้แล้วเขาคนนี้ก็ไม่ได้เป็นพวกโฟกัสในเรื่องความรักไม่ได้เอาความรักเป็นที่ตั้งเป็นที่ตั้งมากมายก่ายกอง นะคะถึงได้มองว่าในมุมมองของเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าถ้ารักมันไม่ไม่โอเคต่อกันตัวเขาเองก็มีสิทธิ์เลือก นะคะมีสิทธิ์เลือก แล้วก็ยังบ่งบอกว่าคนที่เขาเลือกคู่แข่งตัวฉกาจของคุณด้วยนะคะตรงนี้นะ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งแหละความพยายามระหว่างคุณกับเขามันมีกันมาก่อนหน้านี้แล้วปัญหาระหว่างคุณกับเขามันมีกันมาก่อนหน้านี้แล้วหรือความหมายตรงนี้คือการหมดไฟนะคะการหมดไฟมันถึงทางตันอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจอยากจะเป็นอิสระอยากจะไปคุยกับคนอื่น เนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะ โอเคอยากจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครก็ได้หรืออยากจะเริ่มต้นไปคุยกับคนอื่นหรือเขารู้สึกว่าเขาไปเริ่มต้นคุยกับคนอื่นและมันเป็นความพึงพอใจของเขาก็ได้ด้วย ความในใจของชาวพิจิก คิดว่าเขาคือชัวร์แล้ว คิดว่าเขาคือใช่แล้วคิดว่าเขาคือคนที่เหมาะสมคู่ เหมาะสมกับเรามากๆแล้วแต่ปัจจุบันคิดใหม่ทำใหม่ นะคะ ในหลายๆท่านมีการตัดสินใจจบกันนะคะ และในบางท่านรอการเคลียร์ปัญหาอยู่รอการเคลียร์นิติกรรมนิตินัยอยู่หรือรอการเคลียร์ในเรื่องของ อะไรก็ได้ที่มันยังพัฒนาการร่วมกันนะคะบางท่านต้องเคลียร์ด้วย นะคะหรือบางท่านกำลังต่อให้คุณเป็นแค่แฟนคุณอาจจะรู้สึกว่าการกระทำของเขามันเห็นแก่ตัวมากๆไม่มีเหตุผลเลยแทนที่จะปรับปรุงแก้ไขแต่เปล่ากลับไม่มีทางเลือกใหม่คุณก็จะต้องตัดสินใจว่าเอาถ้าเป็นแบบนี้เขากับเราคงไม่ได้เหมาะสมคู่ควรกันแล้วล่ะเพราะเราปรบมืออยู่ฝ่ายเดียวเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวมันก็ไม่เห็นผล นะคะเราเหนื่อยแล้วอะแล้วก็ในบางเคสทะเลาะกันรุนแรงมากๆถึงการจบกันเลยนะคะตรงนี้ แล้วก็ในบางเคส แค่จบแล้วห่างแล้วแต่ต้องเคลียร์บางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะนั่นคือบางเคสด้วยแต่ถ้าคุณเป็นแค่แฟนกันกับเขาคุณอาจจะไม่ได้เคลียร์อะไรหรอกอันนี้คือสำหรับคนที่บางท่านมีธุรกรรมร่วมกันมีนิติมีนิตินัยร่วมกันนะคะตรงนี้ ส่วนในบางเคสเนี่ยจะมองในมุมมองแบบนี้นะ จะมองในมุมมองว่าคุณรู้สึกว่าคุณก็พยายามมามากพอแล้วอะถึงว่าคุณจะเรียกร้องให้เขากลับมาหรือคุณหวังให้เขากลับมาแต่การกลับมา คุณก็อาจจะรู้สึกว่า มันก็ไม่เห็นจะดีขึ้น นะคะก็เลยต้องตัดสินใจหรือบางท่านก่อนหน้านี้เคยจบกันมาแล้วแล้วลองกลับมาใหม่แล้วตรงนี้มันก็เป็นแบบเดิมอีกมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอีกคุณก็จะคุณก็จะต้องตัดสินใจ นะคะการเปลี่ยนแปลงหรือคุณคิดว่าอ่ะในเมื่อเขายังเปลี่ยนได้เลยเขาเลือกที่จะจบกับคุณเขาทำอะไรไม่รู้จักคิดก็ได้หรือเขาไม่คิดว่าเดี๋ยว สิ่งที่มันเลวร้ายจะตามมาอย่างเงี้ยนะคะอ่าเขายังมีทางเลือกใหม่ได้เลยแล้วทำไมเราต้องมานั่งทนทุกข์ล่ะ เราทำไมจะจะต้องมานั่งแบบว่า เอ่อพยายามล่ะหรืออดทนรอล่ะมันก็อาจจะเป็นช่วงของการตัดสินใจของคุณก็ได้นะคะที่คุณรู้สึกว่าไม่เป็นไรนะคะความรักที่ผ่านมามันทุกข์มันเศร้ามันต้องจบชีวิตของเรามันมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ได้เสมอไม่มีใครสามารถรู้อย่างรู้อนาคตได้หรอกนะคะเราก็สามารถเลือกเริ่มต้นใหม่ได้นะคะหรือคุณก็อาจจะรู้สึกว่าอ่ะเขาจบกับคุณเหรอ เขาก็ไม่รู้นี่ว่าอนาคตเขาจะไปรอดไม่รอดอ่ะนะคะคุณก็อาจจะรู้สึกว่าอ่ะปล่อยเขาไปเถอะเราเหนื่อยมามากพอละ นะคะอารมณ์ประมาณนั้น นะคะในเมื่อเขาอยากจะทำแบบนี้ก็ต้องปล่อยอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาหวังความรักครั้งใหม่มากกว่าที่จะกลับมากับคุณ เขามองวันอนาคตวันข้างหน้ามากกว่าทางเลือกใหม่มากกว่าที่จะต้องกลับมาเพราะเขาเรามองว่ามันมีอะไรที่มันกดดันกันและกันอึดอัดกันและกันหรือเขาอาจจะเป็นสไตล์แบบพวกชอบเป็นตัวของตัวเองก็ได้ไม่ชอบให้มาให้แบบว่าจำจีจำชัยหรือกดดันว่าต้องทำอย่างงู้นต้องทำอย่างนี้หรือคอยจ้องจับผิดอะไรก็ก็แล้วแต่ทีนี้แหละทำซึ่งซึ่งหน้า นะคะเพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนที่ไม่ยอมอยู่แล้ว นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าอ่ะยิ่งถ้าคุณยิ่งรับรู้ใหญ่เลยว่าเขามีอะไรปกปิดปิดบังกับคุณเขาก็ต้องยิ่งทางเลือกใหม่ใหญ่เลย หรือต่อให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ยิ่งง่ายดายกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่นั่นคือความคิดของเขาในใจของเขาก็เขาไม่ได้ชัดเจนเขาคิดว่าเขามีสิทธิ์เลือกอ่ะเขายังอยากจะเป็นตัวของตัวเอง นะคะวันใดวันหนึ่งถ้าความรักมันไม่ดีก็เปลี่ยนแปลงกันได้นะคะตรงนั้นก็เกิดขึ้นได้มันไม่ได้บอกว่าต้องมานั่งทนพยายามต่อกันอ่ะถ้าความรักกันไม่ดีเราก็ปล่อยกันและกันไปตัวเขาเองก็ไปเลือกเริ่มต้นใหม่เผื่อคุณก็อาจจะไม่อาจจะมีใครใหม่ๆที่คุณจะต้องไปเรียนรู้ก็ได้ค่ะเพราะคนคนนี้บอกแล้วว่าเขาไม่ได้เอาความรักมาเป็นที่ตั้งไม่ใช่พวกทนทนพยายามกับความรักนะคะเพราะว่าอ่าบางท่านทนพยายามกับความรักรักไม่ดีกันยังไงขนาดไหนมีปัญหากันขนาดไหนก็ต้องทนเพื่อมันจะดีแต่เขาไม่ใช่นะคะตรงนี้ มาดูค่ะบทสรุปเป็นยังไงบ้างชาวพิจิก ความรักสำหรับคนที่มีปัญหานะ ดูซิ อ่า ถ้าอยากจะเรียกร้องเขากลับมา คุณจะต้องเป็นฝ่ายพยายามนะคะเนี่ยตั้งแต่ไพ่สำหรับนี้แล้วเขาไม่สนใจนะ คุณต้องพยายามอะนะคะ อ่าต้องบอกก่อนนะต้องพยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น ถึงแม้ว่าเขาจะทำอะไรนอกลู่นอกทางถ้าคุณอดทนได้ ถ้าคุณพยายามได้ นะคะ เพราะรู้สึกว่าขึ้นมาฝั่งเขามากๆเลยอะว่าเหมือนกับว่าเอ๊ะถ้าจะดึงเขากลับมาเนี่ย เขาก็มีสิทธิ์คุยกับคนอื่นอารมณ์ประมาณแบบนี้เนี่ย อ่ะนี่คือบทสรุปแต่ส่วนบางท่านความรักมันวนลูปเดิมไม่ไปไหนสักทีหนึ่งมีเรื่องของการปันใจมีเรื่องของการนอกใจความรักของคนโลกสองใบหรืออยากจะโลกสองใบ สุดท้ายท้ายสุดก็อาจจะต้องตัดสินใจ เลือกคนที่เหมาะสมเลือกคนที่คู่ควรกว่า การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นการจบกันแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นหรือความคิดของคุณแบบเลิกเลือกที่จะจบแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้น นะคะตรงนี้นะเพราะมันทุกข์มายาวละพอสักทีละฉันอิสระฉันสามารถเลือกเริ่มต้นใหม่ได้ในเมื่อคนของเราไปเลือกเริ่มต้นใหม่แล้วเรามานั่งทุกข์เพื่ออะไรเราก็เริ่มต้นใหม่ได้เช่นกัน มีโชคด้วยค่ะพิจิก ชาวพิจิกจะมีโชคและเผลอๆการเลือกเริ่มต้นใหม่คุณจะได้คนที่เหมาะสมคู่ครองด้วยคู่ควรด้วยได้คู่ครองด้วยอีกต่างหาก ถ้าคนที่ต้องจบนะเพราะตรงนี้เขาฟ้องมาว่าจบยกเว้นจากคนที่ไม่จบต้องใช้ความพยายามค่ะ พยายามกันอีกครั้งหนึ่งมากๆต้องใช้ความอดทนมากๆต้องให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปมากๆนะคะ ชาวโสดเป็นยังไงบ้างเอ่ย เปลี่ยนแปลง ปล่อยวางกับอดีตแล้วเริ่มต้นใหม่คุณกำลังจะได้พบรักครั้งใหม่ ส่วนใครที่มีคนคุย กำลังคุยกันอยู่ เร็ววันนี้จะมีโอกาสได้ชัดเจนในเรื่องของความรักนะคะชาวโสด ขอแสดงความยินดีมากๆนะส่วนใครที่รู้สึกว่าทุกข์กับอดีตต้องธรรมะจัดสรรค่ะบางคนอยู่ในห้วงของเวลาของธรรมะจัดสรรเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเองเพื่อให้ตัวเองได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนั้นก็เกิดขึ้นด้วยเช่นกันเท่าที่เห็น แต่เราก็มองว่าไม่ช้าไม่นานนี้คนที่ทุกข์ ธรรมะจัดสรร ไม่ช้าไม่นานแต่ก็ไม่คงไม่ใช่รวดเร็วจะมีใครเข้ามาในชีวิตค่ะความรักครั้งใหม่คนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาได้ จากการเดินทางได้นะคะหรือคนมีตำหนิก็ได้ช่วงนี้ชาวพิจิกยังไงก็มองว่าคุณอาจจะต้องเสน่ห์แรงเนื้อหอม ถึงแม้ว่าคุณจะปิดกั้นตัวเองมีใครเข้ามาคุยฉันก็อยากจะคุยเป็นแบบว่ามิตรภาพอ่ะแต่คุณก็เสน่ห์เนื้อหอมนะคะสำหรับคนที่ปิดกั้นตัวเอง ส่วนคนที่ตัดไม่ตายขายไม่ขาดกับเรื่องราวในอดีตก็อย่างน้อยๆก็เป็นช่วงที่คุณต้องเยียวยาได้ดีมากขึ้น นะคะหมายถึงสภาพจิตใจของคุณเริ่มเข้มเข้มแข็งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นเริ่มยืนหยัดเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะตรงนี้ อันนั้นก็คือข้อดีของคุณมากๆนะคะ ส่วนบางท่าน ได้พบรักมากๆเลยค่ะ จากการเดินทางได้นะคะ อ่าหรือรักได้เพื่อนเก่าเข้ามาได้ไหมได้อันนั้นคืออีกหนึ่งส่วนส่วนน้อย นะคะหรือ คนที่เคยกิ๊กกักคนที่เคยแอบชอบก็ได้ หรือได้คนมีตำหนิก็ได้แต่ที่สำคัญได้คู่รักได้สเปค คนในฝันและก็ชาวพิจิกเนี่ยเป็นคนอะไรที่เป็นอะไรที่โลกส่วนตัวสูงมากๆนะจะเลือกใครสักคนหนึ่งเนี่ยโอ้โห เลือกแล้วเลือกอีกอ่ะ คนนั้นต้องเป๊ะต้องชัวร์ต้องเวอร์ต้องดีต้องแบบว่าสมน้ำสมเนื้อด้วย แต่บางท่าน ตัวเองคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์เลือกก็อันนั้นก็คือ up to you เลยก็คือคุณบริหารเสน่ห์ได้คุณอยู่ได้มีคนเข้ามาคุยก็คุยไปเรื่อยๆ คุยแล้วพิชิตใจกันอ่ะคุยแล้วก็อยากจะมีทางเลือกใหม่อันนั้นก็ได้ด้วยนะคะของชาวพิจิกมันมีในมุมมองอีกหนึ่งมุมมองตรงนี้ว่าบางท่านอ่ะฉันก็โสดเลือกได้บริหารเสน่ห์ได้มีแต่คนเข้ามาชอบนะคะฉันก็ทำฉันก็บริหารเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าบริหารเสน่ห์สำเร็จดีกว่านะคะตรงนี้แต่ถ้าถ้าใครแบบว่าฉันไม่ชอบบริหารเสน่ห์ฉันอยากจะมีแฟนตัวจริงเสียงจริงแน่นอนค่ะคุณกำลังจะได้พบโอกาสความรักที่บ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้พบคู่พรหมลิขิต นะคะคู่พรหมลิขิต ส่วนใครโสดแบบไม่เอารักฉันอยู่ได้ฉันมีความเข้มแข็งมากพอฉันต้องการความสำเร็จฉันต้องการความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการโกยเงิน อันนั้นคุณก็จะมีโชคเช่นกันจะมีโชคจะมี ฝ่ายตรงข้ามเข้ามานะคะเป็นแรงสนับสนุนเป็นแรงส่งเสริม ได้นะคะตรงนี้แต่เรามองว่าตรงนี้ต้องตรงนี้ พยากรณ์ในเรื่องของความรักใช่ไหมก็ยังต้องบอกว่าชาวพิจิกยังไงก็ต้องได้พบรักค่ะ สมหวังด้วยนะคะเป็นรักที่สมหวังเป็นรักที่อาจจะค่อยๆดูกันไปศึกษากันไปแต่วันข้างหน้าเผลอๆความรักครั้งนี้ทางเลือกครั้งนี้ นะคะอาจจะเป็นคนในอนาคตของคุณนะคะ อ่า ใครที่อยากจะมีครอบครัวใครอยากจะมีแฟนตัวจริงเสียงจริงก็นี่แหละนะคะก็เข้ามาแล้วเช่นกัน ว้าว ตัวเองเขารู้สึกว่าเขาคุยกับคุณแล้วเขาสบายใจอ่ะเขาแฮปปี้เขาถูกคอ นะคะเรามองเห็นอะไรดีๆในตัวคุณนะเหมือนกับคุณเป็นคนต่อช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยเป็นช่วงเสน่ห์เป็นช่วงบริหารเสน่ห์ได้อะนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเขามาชอบคุณจริงๆอยากจะมอบอยากจะให้คุณได้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาชอบคุณนะเขาชอบคุณนะแล้วมันอาจจะเป็นการพัฒนาไปในเรื่องของความรัก นะคะ มาแล้วนะพิจิกอยู่ที่ว่าคุณกับเขาจะคบกันในรูปแบบไหนเพราะคนเราอ่ะมีการคบกันหลายหลายประเภทมาก คบกันแบบไม่ต้องมามีเงื่อนไขคบกันแบบเป็นมิตรภาพไปก่อนคบกันแบบส่งเสริมนะคะ แล้วค่อยดูกันวันอนาคตวันข้างหน้าอันนี้ได้หมดเลยค่ะเขาอยู่ในกลุ่มจำพวกนี้ค่ะนะคะและก็มองในมุมมองว่าความรักครั้งนี้คุณจะสมหวังอะ อยู่ที่คุณเช่นกันนะคะอยู่ที่คุณเช่นกัน โอเคเสน่ห์แรงมากๆรู้สึกว่ามันหลงเสน่ห์คุณแพรวๆอ่ะ และที่สำคัญบางคนมีคนมีตำหนิก็ไม่ได้เสียหายไปไหนนะคะ ตรงนี้ อยากจะบอกว่าเขาวาดหวังวาดฝันไปถึงอนาคตที่อาจจะมีโอกาสพัฒนากับคุณไปถึงขั้นไหน ร่วมด้วยช่วยกันสร้างโอกาสร่วมกันส่งเสริมกันและกันนะคะชาวพิจิก แต่ก็ให้ดูดีๆเท่านั้นเองว่าคนที่เข้ามาเนี่ยโสดตัวเปล่าเล่าเปลือยหรือเปล่ามาหวังผลอะไรหรือเปล่านะคะเท่านั้นนะคะ ถ้าโสดตัวเปล่าเล่าเปลือยไม่มาหวังผลลุยโลดนะคะลุยโลด จะได้คนที่เข้ามาส่งเสริมด้วยอ่ะเพราะว่าชาวพิจิกชอบคนที่เข้ามาส่งเสริมอยู่ละ นะคะได้คนเข้ามาส่งเสริม support ปัญหาอะไรต่างๆนานาก็มาช่วยขบคิดแก้ไขได้อนาคตความรักครั้งนี้ในวันที่คุณกับเขาเป็นแฟนกันนะ นะคะแล้วก็ที่สำคัญ ได้คู่รัก ไม่ใช่อะไรไม่ใช่แค่ความชอบ จะกลายเป็นคู่รัก จะกลายเป็นความรักครั้งใหม่ นะคะจะกลายเป็นความรักที่เขานี่แหละจะเป็นฝ่าย เขาเรียกว่า มอบใจนะคะมอบใจ ให้ค่าคุณมีคุณค่าสำหรับเขานะคะตรงนี้จะเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับเขามากที่สำคัญชาวพิจิกนะคะช่วงนี้เสน่ห์ล้นเหลือได้พบเจอคู่พรหมลิขิตด้วย แต่บางเคสก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดใจก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะบางเคสโลกส่วนตัวสูงมากแต่ต่อให้คุณโลกส่วนตัวสูงยังไงสเปคสูงปี๊ดขนาดไหนคุณก็ต้องได้เจอเนื้อคู่ค่ะ บางคนได้คู่รักเก่าๆเออเพื่อนเก่าเข้ามาด้วยนะหรือเซนส์ของคุณจะบ่งบอกว่าคนนี้เหมือนเคยผูกพันกันมา เขาเรียกว่าคู่พรหมลิขิตค่ะถ้าเซนส์บอกว่าคนคนนี้เหมือนเคยเหมือนเคยผูกพันนะคะเหมือนเคยแบบว่าเหมือนเคยคุยกันนะคะนั่น common sense ของคุณนี่แหละเขาเรียกว่าคู่รักพรหมลิขิตเก่ามากๆจะเข้ามา ช่วงนี้ชาวพิจิกจะมีโอกาสสุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะชาวโสดขอแสดงความยินดีมากๆเปิดใจได้เลยค่ะอยู่ที่ว่าบางท่านเท่านั้นเองที่ต้องการบริหารเสน่ห์คุณก็ได้โอกาสแฮปปี้ในเรื่องของความรักแหละแต่คุณก็บริหารเสน่ห์อย่างเงี้ยนะคะคุณก็รู้สึกว่าคุณก็ไม่ต้องรีบร้อนอยู่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะอันนั้นก็บริหารเสน่ห์สำเร็จส่วนใครที่เพิ่งเจ็บในเรื่องของความรักต้องใช้เวลาเวลานะคะแต่อย่าลืมว่าวันข้างหน้าคุณต้องได้ใครเข้ามาแทนที่ที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกว่าใครที่เจ็บในเรื่องของความรักไม่ต้องเอาอดีตมาเป็นปมค่ะเราเก็บไว้ในใจได้ เราเก็บไว้ตรงนั้นเป็นบทเรียนได้แต่เราเอาอย่าเอามาเป็นเงื่อนไขในการเปิดใจของเรา นะคะนี่คือโอกาสมาแล้วโอกาสแห่งตัวช่วยหมายถึงอะไร หมายถึงคุณจะได้ คุณจะได้อุดมเขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบสักทีหนึ่งกับความรักครั้งใหม่ นะคะใครคาดหวังว่าตัวเองอยากจะเป็นตัวจริงเสียงจริงหรืออยากจะได้ใครเข้ามาเป็นตัวจริงเสียงจริงหรืออยากจะได้คู่ที่แท้จริงคุณได้แล้วค่ะ นะคะคุณได้เพราะฉะนั้นที่เพิ่งเจ็บก็ให้เชื่อมั่นตัวเองว่า เออเรามีโอกาส นะคะมีเนื้อคู่มีโอกาสมีคู่ครองมีโอกาสลงเอยมีโอกาสแต่งงานนะคะเพราะบางท่านน่ะ มันมีอะไรที่เป็นอดีตอะนะคะอดีตเป็นเงาตามตัวอยู่นะคะเพราะบางท่านก็เพิ่งจบกับความรักมาด้วยเพิ่งเจ็บกับความรักมาด้วย อ่ะมาดูกันค่ะขอแสดงความยินดีมากๆสำหรับคนที่ลืมได้แล้วกับเรื่องราวในอดีตปลดปลดทุกข์หมดทุกข์แล้วค่ะรักใหม่มาแล้วค่ะนะคะ และที่สำคัญคู่พรหมลิขิต ถ้าตรงนี้ขึ้นมาให้ว่าเก่าๆก็คือพรหมลิขิตแล้วมันขึ้นมาว่าลักษณะเซนส์ของคุณด้วยนะคะลักษณะเซนส์ของคุณหรืออารมณ์ความรู้สึกของคุณด้วยว่าคนคนนี้เหมือนเคยผูกพัน ชาวพิจิก งานเงินคู่รักครอบครัว จะทำอะไรร่วมกันสร้างธุรกิจร่วมกันสร้างอะไรร่วมกันก็จะประสบความสำเร็จนะคะชาวพิจิกนะ มีธุรกรรมเกี่ยวข้องกับบ้านกับทรัพย์สินนะคะช่วงนี้พิจิกพิจิกจะมีโชคใหญ่ด้วยค่ะ จะมีโชค แล้วก็ความรักจะได้คู่พรหมลิขิต และก็บางท่าน เผลอๆความรักครั้งนี้คุณจะประสบความสำเร็จมากๆอ่ะ แล้วเพราะว่าบางท่านมีโอกาสได้ลงเอยได้แต่งงานค่ะได้สร้างครอบครัวร่วมกันนะคะบางท่านนะ ส่วนใครก็ตามช่างเลือกฉันเลือกไปก่อนฉันบริหารเสน่ห์ไปก่อนอันนั้นก็อีกหนึ่งเคสนะคะอีกหนึ่งเคส โอเคใครที่เจ็บกับความรักมา ไม่ต้องกดดันตัวเองไม่ต้องถือทิฐิปล่อยวางคนเรามีสิทธิ์เลือกใหม่มีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่มีสิทธิ์มีรักที่ดีมีสิทธิ์มีครอบครัวนะคะตรงนี้นี่คือในเรื่องราวของชาวพิจิกความรักสิบห้าวันพิจิกรู้สึกว่าช่วงนี้จะมีโชคนะคะทุกเคสทุกทุกสถานะนะ นะคะอ่าส่วน คนที่มีคู่จะมีข่าวดีด้วยนะคะที่ตะกี้แจ้งไปแล้วส่วนคนโสดเปิดใจค่ะปีนี้ได้พบรัก บางท่านปีนี้ได้ลงเอย บางท่านปีนี้มีความสุขมากๆในเรื่องของความรัก ได้พบแฟนได้มีแฟนตัวจริงเป็นตัวจริงเสียงจริงตัวเป็นๆขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆช่วงนี้ทยอยลงคลิปพิเศษนะคะคลิปดาวเสาร์เดินถอยหลัง แล้วก็คลิปสิบสองราศีก็ไปติดตามรับฟังรับชมกันได้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ แล้วก็ใครก็ตามที่เข้ามาในช่อง YouTube แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคลิปไม่เด้งทำไมหาคลิปไม่เจอมีอีกหนึ่งทางเลือกคือเพจเพจ Facebook เพจนะคะต้องเป็นเพจบุษบาพยากรณ์ก็ไปติดตามรับฟังรับชมกันได้ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญก้าวหน้าจากนี้ต่อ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 ไปยาวๆนะคะสวัสดีค่ะ